สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานเนาะมื้อนี้ได้พัสดุจากฝั่งไทยเนาะทุกคนนี่แม่จันเบิ่งเลย นี่ได้อยู่3แก๊สเนาะทุกคนเป็นพระอาจารย์เนาะเพิ่นฝากมาให้ทางฝั่งไทยเนาะทุกคน เดี๋ยวซีเพิ่นบอกว่าฝากเครื่องมาให้3ลังเนาะทุกคนเพิ่นบอกว่าค่าส่งอีหยังบ่ต้องจ่ายเด้อเพราะว่าเพิ่นนั้นจ่ายให้หมดแล้วคือเฮาบ่ได้จ่ายค่าส่งอีหยังเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้เป็นเสื้อผ้าเนาะทุกคนเป็นเครื่องนุ่งเนาะ3แก๊สนี่แต่เพิ่นบอกว่าถ้าว่าตัวใดที่งามๆตัวใดที่อู้มักหรือแม่จันมักก็เลือกเอาไว้นุ่งได้หรือว่าบ่มักก็บ่เอาก็ได้เพิ่นว่านะแล้วเอาให้ไปแจกชาวบ้านหรืออ้ายเอ้ยน้องที่แบบว่าเพิ่นขาดเขินเรื่องเครื่องนุ่งอะนะแต่ว่าอันนี้อู้หันบ่ฮู้ว่าเอาไปแจกละอันแบบสิมีคนอยากได้บ่เพราะมันน่าจะเป็นเครื่องอันมือสองอันเดียวนะแต่ว่าสำหรับอู้กับแม่จันบ่ได้แบบว่าอันรังเกียจเครื่องมือสองอันเด้อเพราะว่าอันนี้ที่นุ่งนี่ก็คือเป็น FC ฝากมาให้
อืม
<laughs> เดี๋ยวซีมาแกะก่อนเนาะเอาเข้ามาไกลเนี่ย3ลังคุณนะทุกคนแกะลังหนึ่งก่อนเนาะแกะตามลำดับเนาะ
แม่นดิ จะตำดับตัวที่หนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวทุกคนอยู่ลองซานนะใครจะได้มาอยู่เฮือนลุ่มนี้ละบ่ฮ้อน
มันลมสิเย็นเด้อ
อยู่ ลุ่มนี้สิเย็น
กะโลนี่เย็นดีค่ะ
มันส่งมาหลายกล่องทุกคนเนาะแบบกล่องมันก็สู้ชีวิตนะแต่ชีวิตสู้กับ นี่โอ้ฝากมาแต่สัตว์อันมหาสารคามทุกคนฝากมาแต่มหาสารคาม
เพิ่นเชียนติดเหนียวดีขนาด
แมนอู้เย็นเด้
มีลมมาเย็นขนาด
โอ้ยเนาะอันนั้นลุงตาฝากมาให้อีเมลเอาไว้เสร็จแล้วก็
ดูแคทก็เดินเขาแหละ
เครื่องก็บอกออกจากแก๊ส นี่โอ้ย
ใจเย็นเย็นคอยแกะ
นี่ นี่
เป็นทรง
กระโปรง
กระโปรง
นี่เนาะทุกคนโอ้มันจะเครื่องคืองามๆตัวแม่
อืม
นี่อู้คนเอาแท้ เอา นี่เสื้อ อู้อันนี้แห้งคนเอางามทุกคน
แพร งาม
นี่
ลูกจะสะลายเลยเด้อลูกเด้อลูกเอาเป็นตีบก็ได้
นี่งามบอก
งามเป็นอืม
งามเนาะ ป้าคนกระซางฝากมาเนาะ นี่ งามกว่าแม่
อืมเป็นเสื้อ
ทุกคนยังงามยังคือแบบมือหนึ่งเลย อุ้ยตัวนี้ก็งามนี่
ผู้ชายเลยนี่
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นุ่งได้
คือบ้าวทองลงมาเสื้ออันนี้
นี่ก็งาม เพิ่นคือสิซักก็จะค่อยเอามาเฮอเบิ่งนี่
อืม
กินน้ำยาปะพนุ่ม อุ้ยงามเว้ยให้แม่มาค้นช่วยกันแม่เฮาเฮ็ดผู้เดียวก็สิบ่แล้ว
แค่แล้วก็
เกโลเกโล ว้าทุกคนเครื่องหลายเอาแท้ว่า เครื่องหลายเอาแท้ว่าเดี๋ยวต้องแกะแล้วต้องอันนั้นก่อนเพราะว่าครอบครัวแต่ละคนอยู่หมู่บ้านนี้แม่จันกับอูก็พอฮู้อยู่ นี่
ว่าผู้ใดสินุ่งแนวใดได้
ว่าผู้ใดสิอันนุ่งอะไรได้เอาไปให้บิ๊กตาลี่กุ๊กกิ๊กได้นี่นี่ มี3-4พื้นคือกันค่ะ
เอากระปุนเสื้อทุ่ง
อันนี้เพิ่นสินุ่งเนาะอันนี้ อูบ่นุ่งแน่นอน เอาไปให้คนอยู่ในบ้านโอ้มีโซ่
ตัวนี้ก็งาม
บอกหลายเครื่องนะ
มีอันนี้อีกนาง
รู้ไหม อ๋อ เพิ่นเขียนหนังสือมาหาอีก อ๋อ ผู้ส่งเครื่องคุณอภินันท์ทองโสม104หมู่6ตำบล
โอ้ น่ะ
<laughs> ดองมูล หนองกรุงศรีจากกาฬสินธุ์เอา คุณ อ๋ออันนี้มีคนฝากเครื่องมา คุณพัสราตั้มภูมี105หมู่11บ้านหนองหวาตำบลซื่นสมอำเภอซื่นสมจังหวัดมหาสารคามพระอาจารย์สุริยาศรีวิเศษถ้าอูอ่านผิดขออภัยทุกคนเพราะว่าภาษาไทยอูอ่านบ่ค่อยเก่ง วัด
งามขนาดเลย
ทุงสิริพัฒนารามณวัดคับปะกัง แม่น่ะอูอ่านถูกบ่ทุกคนอูอ่านบ่ได้เพราะว่ามันเขียนเนาะเดี๋ยวตำบลโพสีอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายน้องอูแม่จันอยากได้ก็เอาไว้ใช้ได้นะตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน สวยๆอยากได้ก็เอาไว้
<laughs> ตัวไหนตัวไหน
ได้ ไหนเอาไว้ เอา <laughs> อยากได้ก็เอาได้ ให้มาแล้วอ๋อขอบคุณค่ะขอบใจเด้อทุกคนผู้ใดที่ส่งอันนี้มาให้อูเนาะคืออูแบบบ่ทิมแล้วทุกคนเอาไปเก็บไว้เด้อนี่จะเอาไปเก็บไว้อยู่ในอันนั้นเนาะว่า เพราะว่ามีคนส่งมาให้หลายอยู่แบบนี้อู้ตัวนี้งาม คือป้าดาวเลยตัวนี้นะ
งาม <laughs> งาม
งาม ใส่เบิ่งดูของไอ้แม่ป้างามคือกันเลย
คือกัน
ป้างามแท้เพิ่นบอกว่าถ้าอูกับแม่อยากได้ตัวใดก็เอาไว้นุ่งได้เนาะเพิ่นว่าป้ามีแต่ตัวงามๆกางเกงสวยๆทุกคน
นางอันนี้แม่นอันของเด็กน้อยเลยตัวแหงว่ะ
เออของเด็กน้อย ของเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่บอกหรือเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อย มันเป็นเอียง อันนี้ก็เป็นกางเกงเนาะทุกคนป้าเด็กเสื้องหลายแท้ นี่
เพิ่นพากันจีบไปบ่แม่นธรรมดา
เนาะ
ป้าอัน
ขอบใจหลายเด้อที่ฝากมาให้ คืออู้เลย ทุกคนนี่เสื้อกล้ามนุ่งยามฮ้อนเนาะขอบใจหลายๆเด้อ นี่ ขอบใจหลายๆเด้ออู้เครื่องเด็กน้อยนี่ เครื่องเด็กน้อยอู้ผู้ใหญ่บ่แม่นเครื่องเด็กน้อย แต่ว่าเขานุ่งแบบนี้
ป้าเสื้อปีใหม่นี่
<laughs> กลายปีใหม่แล้วบ่เป็นเลยเนาะ
เสื้อปีใหม่
งามขนาด
งามละ
งามขนาดเลย
เสื้อปีใหม่จะเป็นตัว
กางเกงคือแม่จำปีเลย แม่จำปีมักนุ่งขนาดแบบนี้ อู้มักเห็นแม่จำปีนุ่ง
แม่นางเสื้ออันเสื้อปีใหม่นะอะปีใหม่เอาไว้
ป้าทุกคน เสื้อผ้าทั้งนั้นเลยเพิ่นบอกเอามาแจกเนาะเดี๋ยวสิไทยถุงแจกก่อน ให้ครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กแด้ผู้ใดได้หลายๆคนเนาะ
โอ้ยแพงดี
กุ๊กกิ๊กเตี้ยนี่
แพงคืองาม
งามไม่งามว่ะป้าคุณน่ะ
น่ะเสื้ออันนี้
ป้าบอกกระหลายไหมเอ้ยไอ้ให้หลายว่ามีแต่โตราคาแพงๆอีไดนี่ เครื่องนงนี่ นี่
ซุ่มบ่
โซงประเภทโซงมันก็ไว้พอโซงก็ดี นี่โซงนุ่งนอนอันนี้บอกหลาย นี่ป้ามีตัวงาม
เบิ่งเสื้ออันนี้นะ
เออ กางเกงเนาะอันนี้เนาะนี่
ลูกป้าตัวนั้นนะ
บ่ทุกคนพูดนะ
ถามเสื้ออันนี้เป็นเสื้อ
ในตู้
ในตู้
ให้ผู้เฒ่า มาเด้อบัดนี้กล่องสุดท้าย ป้าไม่ใจยังคนหมดแล้ว
ว่าแล้ว
ป้าเพิ่นยัดแน่นขนาดเนาะ
เบิ่งความละเอียด
ทุกคนเครื่องหลายขนาดขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ ทุกคนที่ซีได้รับเครื่องแล้วคือซีดีใจเนาะ อู้พอแผลอีกมั่ว
หมวกอันนั้น
ยำหนาวเครื่องนี้โบมีเครื่องขี้ลายเลยมีแต่เครื่องงามๆแบบสามารถนุ่งได้ยามหนาวอันนี้
เด็กน้อยบ่อันนี้
ผู้เยอะไหม มันเป็นชุดลอยน้ำ
นี่ โอ้
โอ้ยอยากได้คัตเตอร์เด้ จะไปทางเดินละคัตเตอร์อีเมล
อันนี้แม่นอันนุ่งเสื้อเบื้องเดียว
นี่ ป้าจะเพิ่งงามๆทุกคนเอ้ย โอ้อันนี้น่าจะเป็นเครื่องอ่ะ ผู้ชายว่ะ เสื้อกันหนาว
นี่เป็นเสื้อเด็กน้อย
เสื้อนี้ เสื้อกาม โซ่ โอ้ตัวนี้เลยพอสินุ่งได้เนาะ นี่เป็นแต่นอนี่ เสื้อ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะทุกคน
อันนี้ลายแบบอันเย็นตาว่าลายแบบนี้
ป้าหลายเลยทุกคนรู้ไหม คลิปหน้าเขาจะเอาไปแจ้งเอาทุกคนเนาะมัดเป็นจุกเป็นจุกไว้เนาะ
แล้วแม่มาแต่เวียงป่ะ
แม่มาแต่เวียงก่อนว่ะมื้ออื่นแม่สิไปเวียงเลยทุกคน เราไปแจกมื้อนี้เลยป่ะ เสื้อพื้นนี่งามขนาด ป้า อู้เคยได้รับเสื้อผ้าหลายอันนี้ตอนนึงอันเป็นเอิร์ธเนาะส่งให้เนาะ หลายให้หลายว่า คือประดาวเลยเสื้อผืนนี้นะ คิดเห็นแต่ประดาว อีแม่นุ่งก็งามเลย
เป็นเสื้อจอร์เจียแผ่นแพรจอร์เจีย
ไม่นะ ตะกี้มักนุ่งอ่ะไหม อ๋อยังมีผ้าแพรอีกทุกคน มีเสื้ออีก มีโซ่ อู้หลายเลยโอ้ ว้า
อันนี้มันเป็นอะไร
เสื้อแขนยาว นี่เป็นโซ่
พับละเอียดเด้แกนี่
เนาะ บ่กี่หลายเครื่อง
โอ้ ป้า ผู้ใดสิมักคือแม่ แม่มักอันนี้
ROV Mobile ครีม นี่เป็นเสื้อ
แม่มักเลยนี่ เสื้อสี เสื้ออันแบบนี้
นี่เสื้อ ป้า หลายแท้ว่ะ สะออน เพิ่นพับแน่นอีหลีทุกคน
ว้าย เสื้ออันนี้แม่
หมดกล่องลูกนะ
เสื้อนุ่งนอนเลยอันนี้
แม่จันมากอะ
ต้องแต่ง ต้องแต่ง
พี่ทุกคนเบิ่งเครื่อง ทุกคนเบิ่งพุ้นน่ะ ป้า อันนี้มันเครื่องทั้งหมดเลยเนาะ
แม่มักอัน
อันนี้เป็นเสื้อ
เก็บเครื่องแล้วแม่
สองกล่อง
สิปีนพร้อมเลย งามขนาด
ป้า บักหลาย เฮาสิมาแพ็คแนวเดียวว่าเฮ้อ อันนั้นว่ะ เฮาครบทุกคนเลยว่ะแม่
จักแล้ว
จักเพิ่นสิเอาบ่เนาะ คันเฮาเอาไปแล้วเฮ้อเพิ่นเลือกนี่ อันขี้ลายๆ ผู้ใดก็สิบ่อยากเอานะ บางไอ้มันโตเยอะบ่อันใดเสียเนาะ แม่น เพิ่นก็สิบ่อยากเอา แต่ว่าเครื่องนี่บ่มีโตขี้ลายเลยเด้ มีแต่โตงามหมดเลย แบบนุ่งลิ้นนุ่งอันใดนุ่งไปหั้นไปนี่ได้หมดเลยนะ มันบ่มีโตขี้ลายเลย มันมีแต่โตดีๆ แบบบ่มีฮอยเปื้อนเลยนะแม่เนาะ นี่ เครื่องแบบนุ่งงามงามมาเว้ย ว้า
เป็นแบบนี้
นี่ เชื่อเด้อเนาะ บัดนี้ ใส่ถุง ใส่ถุงแม่ เฮาว่า ใส่ถุงเป็นจุกเป็นจุก สมมุติว่าเฮือนป้าดาวมี ป้าดาวมี พอมี ก็แบ่งเสื้อถุงแนวนี้ เฮ็ดแนวนี้บ่ เฮ็ดแนวเด้อ
เอาให้แต่หมู่บ้านเฮาแล้วเนาะ
เออ
เครื่องส่ำนี้เฮาก็เอาให้แต่หมู่บ้านเฮาเลย
เฮาอีแม่ว่าเอาเฮอเพิ่น เพิ่นก็สิเอาอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าอัน เห็นคันถ้าว่าอันไปไกลแล้ว บ่มีบ่อน บ่มีอันนั้นไปเว้ย แล้วไปแจกทางบ้านคนม้งบ่ เนี่ยคนม้งเพิ่นสิเอาบ่
<laughs> เฮาบ่เคยไปแจกเนาะ
เออ
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าเครื่องมันงามเด้ บ่ได้ขี้ลายเด้
เฮาพับส่งกองไว้ส่งก่อน แล้วเสื้อแพอันนี้เฮาก็พับไว้นี่ก่อน บัดนั้นมาเฮามาเฮ็ดถุง เฮาก็จับมาใส่กัน
ไป นี่ทุกคน เครื่องก็ได้หลายแท้ว่าเนาะ ขอบใจเด้อ ขอบใจพระอาจารย์ทางฝั่งไทย แล้วก็ขอบใจ FC ทั้งสองท่านเนาะ ที่เพิ่นฝากมาให้เนาะ ก็เครื่องหลายแท้หลายว่าเนาะ มีแต่เครื่อง มีแต่ผืนงามๆ เนาะ อันนี้เฮาก็ดีใจหลายเนาะ ที่ได้ฮับเครื่องนี้มาเนาะ ก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เบิ่งทุกคน เบิ่งกองเครื่อง อันนี้บักหนาๆ นี่นะ อยู่ในนี่นะ นี่
มันยังอันแน่น
เดี๋ยวอู้กับแม่สิพับก่อน พับแยกก่อนว่าเครื่องตัวใดเป็นโซ่ง เครื่องตัวใดเป็นเสื้อ แล้วบัดนี้ละจั่งค่อยสิเบิ่งว่าสิเอาไปเฮอไผแด่ ไปแจกไผแด่ แม่น กูก็บ่เคยแจกเสื้อผ้าจักเทื่อ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่ทุกคน นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
บ่เคยเฮ็ด
ลองเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ ไป ทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบใจ FC ทางฝั่งไทยเนาะ ขอบใจพระอาจารย์เนาะ ที่ฝากเครื่องมาให้เนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ ดีใจหลายเนาะ
บาย ขอบใจหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย